ภารกิจนี้ครับมุกไหม
ค่ะ
เล่นโซโดกุกับน้องๆฮะคิดว่าจะสู้น้องๆได้ไหมฮะ
อือฮึ <laughs> ดูจากทรงแล้วก็น่าจะรู้นะคะ เพราะว่า
ว่า
ว่า นั่นแหละค่ะ <laughs>
คือดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยเป็นคนที่หัวไว มีไหวพริบ แล้วก็เก่งคณิตศาสตร์ถูกไหมฮะเออ
อาค่ะประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามุกไหมเนี่ยไม่น่าแพ้
อืม
นะดูน้องสินี่ยังเดินไม่คล่องเลย
จริง ๆ ถ้าแพ้ก็อาจจะเป็นเพราะว่ายอมอะค่ะไม่อยากแบบทำร้ายเด็ก
อ๋อ
เดี๋ยวเด็กร้องไห้
ได้ข่าวว่ามีเฉลยปะ
ไม่มีไหน
เอามานี่เอามานี่
<laughs>
เออเดี๋ยวขี้โกงนะอ่ะเอานี้ไปแจกให้น้องๆเลยนะอืมมาเริ่มกันเลยดีกว่าโซโดกุรัน
โอเคค่ะ ค่ะ
อาโนชิระคาวาอินะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟุกครับ
น้องฟุกเหรอครับน้องฟุกคิดว่าน้องฟุกเนี่ยจะสู้พี่มุกไหมได้ไหมฮะ
ครับ ได้ครับ
อุ๊ย
นี่เป็นไงล่ะ
อุ๊ยตายแล้ว
เมื่อ เมื่อกี้นี่พี่มุกใหม่เขาส่งสายตาอำมหิตนะรู้สึกไหมฮะ
รู้สึกครับ
<laughs> กลัวไหมฮะ กลัว
อย่ากลัวเลยพี่ใจด
แต่ว่าสู้ใช่ไหมฮะ
ี
อ่าน้องฟุกสู้ตายนะฮะเอาละเรามาแข่งกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ใครเสร็จก่อนกัน น้องฟุกเอาเลยนะ พร้อมนะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เริ่มครับ ถ้าเกิดว่าน้องฟุกชนะอะไร ผิดปะเนี่ย
เดี๋ยวแพ้น้อง อย่าเพิ่งทักสิ
ผิดปะเนี่ยมุกไหม น้องๆตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ร่วมแข่งกับมุกไหมด้วยเรามาลองดูกันดีกว่าว่าน้องคนไหนเนี่ยที่จะเป็นคนที่เสร็จคนแรกนะเดี๋ยวปล่อยให้มุกไหมเนี่ยนะฮะนั่งแข่งกับน้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเนี่ย
อุ๊ย ทำไมน้องไปถึงนู่นแล้วอะ ค่ะ พี่อ่อนให้ ทำไปเลย
ไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้างครับ สวัสดีครับ ตกกระจายชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เฟิร์สค่ะ
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเล่นเป็นไหมฮะ
ก็ไม่ค่อยเป็นนะคะ
อ๋อแล้วนี่ถูกไหมเนี่ย
ผิด
ผิดเหรอเออจะบอกว่าเนี่ย มันผิดแหละ ว่าสี่อ่ะมันอยู่กับสี่ไม่ได้ไงใช่ป่ะอันเนี้ยก็สี่อันนี้ก็สี่ใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาเล่นกับกิจกรรมนี้
ก็สนุกค่ะ
สนุกใช่ป่ะอืมอยากได้ของรางวัลอะไรครับ มีกระเป๋ามีร่มมีแก้วน้ำดินสอกล่องดินสออะไรเงี้ยครับ
ก็อยากได้ แก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำกลับไปดูมุกใหม่กันเนี่ย
ซ้ำผิดผิด
มุกไหม
ผิด
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับมุกไหม
ผิดผิด น้องเล่นผิดนี่ผิดหมดเลยนี่ผิดผิดผิดทุกแถวเลย
โอ้นี่แกล้งน้องหรือเปล่าครับ
ไม่ได้แกล้ง
อืมคนที่เขาโปรยฮะว่าเขาเก่งเขามีความรู้โซโดกุเป็นไงล่ะ
สี่ห้า
มั่ว
หกไป
เอาเรามีผู้ชนะแล้วผู้ชนะขอแสดงความยินดีกับน้อง
พุทธนาถครับ
พูด ขอมือหน่อยครับ ยินดีด้วยนะครับน้องคือผู้ชนะครับน้องเลือกของรางวัลได้หนึ่งอย่างครับเชิญครับ ตุบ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  Angry Bird เอาละน้องเลือก Angry Bird ครับอืมรู้จักไหมเนี่ยคืออะไร
Angry Bird ครับ
Angry Bird คืออะไรรู้ไหมฮะ
ตัวการ์ตูนครับ
ตัวการ์ตูนถูกต้องครับ อ่ารับรางวัลไปเลยนะครับโอ้เก่งมากเลยเนาะ อืมถ้าเกิดว่าเรานับกันตามภาษาเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะผู้ชนะคนแรกเนี่ยถือว่าสอบได้ที่หนึ่ง นะฮะที่หนึ่งเนี่ยไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามุกใหม่ของเราเนี่ยนะฮะจะสอบได้ที่เท่าไหร่
นี้
มุกใหม่รู้เปล่าว่าเมื่อกี้เนี่ยเขาแข่งกันนะว่าเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งชนะแล้วใช่ป่ะ
เอาใหม่ อ่ะ
ถือว่าสอบได้ที่หนึ่ง
อ่ะเขียนใหม่
มุกใหม่จะสอบได้ที่เท่าไหร่
ไม่คือจริงๆอ่ะมุกจะต้องนานแล้วแต่คือมุกแบบ อยากยอมแพ้น้องเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราต้องเสียสละให้เด็กให้เด็กเขาชนะให้เด็กเขาได้ของรางวัล
อ๋อ อืม
ถ้ามุกชนะเดี๋ยวมุกก็จะไปแย่งของรางวัลของน้องเขาซึ่งมันไม่ดีไงเออ
อ๋อ คือจะบอกว่าไม่ได้หวังของรางวัล
ไม่เลยยอมแพ้เพราะว่า
แล้วก็ไม่ได้อยากชนะด้วย
ไม่เลย
อืมคอยดูแล้วกันคนสอบได้ที่โหล
นี่นะครับหนึ่งบ้านหลังนี้ไม่มีนะ
<laughs> แล้วตอนนี้เราได้ผู้ชนะคนที่สองแล้วครับ
สองถูกปะคะ
เทอดาน
เลขสามดูแนวๆว่าแถวไหนยังไม่มีเลขสาม
น้องอะไรเอ่ย
วีรศักดิ์ ปัญญาประสิทธิ์ครับ
น้องวีรศักดิ์ครับผมตอนนี้นะน้องเป็นผู้ที่ชนะคนที่สองครับน้องเลือกรางวัลได้หนึ่งชิ้นครับเอาเลยฮะ
ดูแนวตั้งว่าแถวไหนยังไม่มีเลขสาม
นี้เก้าอี้ กระเป๋าล่ม นี่ฮะ เด็กชายวีรศักดิ์ปหนึ่ง เด็กเดี๋ยวนี้เก่งนะปหนึ่งเนี่ยเล่นโซโดกุเก่งแล้วอ่ะอืมเยี่ยมมาก นะ และในที่สุดภารกิจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเย้
เย่
<sighs> ต้องบอกว่าวันนี้อากาศมันอบอ้าวเหลือเกิน
สามสิบเก้าองศา
ใช่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณน้องมุกไหมขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆอาสาสมัครทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะน้องมุกไหมที่มีภาพยนตร์
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
Top Secret วัยรุ่นพันล้านอืมซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยนะฮะรวมไปถึงเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้เราเนี่ยมีภารกิจในวันนี้
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
ทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน อายะ
<laughs> ไอ้ยะ
อืมนะก็วันนี้น้องมุกไหมทำอะไรไปบ้างฮะ
วันนี้ค่ะก็อย่างแรกเลยก็ไปขูด ขูดขูดให้สีมันออก
เออ
แล้วก็ มาทาสี แล้วก็กวาดขยะ
เออ
แต่จริงๆคือใจเราไปประมาณสิบกว่าอย่างแล้วห้องนงห้องน้ำนี่ไปหมดเลย
อ๋อ ใช่ถ้าเกิดมีสิบมือน้องมุกไหมคงจะเหนื่อยกว่านี้อืม
ใช่
อืมนะแล้วก็ได้ปล่อยปลาด้วย
ค่ะ อ่าใช่ปล่อยปลาปลาตัวน้อย
ใช่นะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมุกไหมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องไหนเนี่ยจะมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำภารกิจดีๆในแบบนี้นะฮะก็ต้องติดตามกับรายการ Feel Good Be Good กับผมนะฮะเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ